อสอนภาษาไทยออนไลน์เงินล้านวันนี้นะคะครูหมวนจากไทยกิจอคาเนมีจะมาเผยทุกเคล็ดลับทํายังไงถึงสอนภาษาไทยออนไลน์ที่ทําให้มีรายได้มากกว่า1ล้านบาทต่อเดือนดวงหัวหนเองก็เป็นครูสอนภาษาไทยธรรมดาธรรมาเหมือนคุณครูทุกๆท่านหรือทุกๆคนที่อยากทำงานออนไลน์นี่แหละค่ะแต่ว่าโรงเรียนของหมวนเนี่ยมีดีอะไร สามารถทำรายได้เนี่ยให้ได้เดือนละมากกว่า1ล้านบาทวันนี้นะคะเหมือนมีข่าวดีมาบอกกับทุกๆท,ท่านไม่ว่าเป็นคุณครูอยู่แล้วอยากหารายได้เสริมเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยากมีรายได้เพิ่มหรือใครก็ตามที่ทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มเติมหรือแม่ๆที่ดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านอยากหาอะไรทำเพื่อ อินสปายตัวเองเพื่อปลุกพลังความเป็นแม่ระหว่างที่เลี้ยงลูกได้วันนี้นะคะหมวนเนี่ยจะนำข่าวดีมาบอกว่าเหมือนได้นำหลักสูตรที่โรงเรียนเราใช้ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นหลักสูตรที่ผ่านการรีเสิร์ชวิจัยและบวกกับประสบการณ์การสอนภาษาไทย เด,เด็กที่อยู่ต่างประเทศและคนที่สนใจเรียนภาษาไทยเนี่ยนะคะให้ได้ผลดีที่สุดและหลักสูตรของเรานอกจากผู้เรียนซึ่งมีจำนวนเด็กมากมายนะคะมากกว่า1000คนและก็เราได้รับรีวิวจากผู้เรียนผู้ปกครองว่าหลักสูตรของเราได้ผลดีจริงๆนอกจากนั้นตอนนี้หลักสูตรของเรามีคุณครูที่มาเข้า รวมอบรมมากกว่า200ท่านตอนนี้เป็นรุ่นที่3แล้วและหลักสูตรภาษาไทยของเรามีคุณครูนำไปสอนมีผู้เรียนมาจาก53ประเทศทั่วโลกวันนี้ท่านไหนที่สนใจเรามีคอร์สสอนภาษาไทยออนไลน์เงินล้านในคอร์สนี้เหมือนจะมาสอนที่ไปที่มาของหลักสูตรเทคนิควิธีการเปิดห้องเรียนออนไลน์การจัดกลุ่ม การวางแผนการสอนวัดประเมินผลและก็เมื่อเราเปิดห้องเรียนแล้วอมีเทคนิควิธีการที่จะมัดใจให้ผู้เรียนนะคะมาลงเรียนกับเราและซื้อคอร์สของเราซ้ำจนสามารถทำให้เราสร้างเงินล้านได้อย่างไรนอกจากนั้นหุวนยังจะสอน เทคนิคต่างๆนะคะไม่ว่าเพลตฟอร์มในการที่จะหาลูกค้านะคะการทำการตลาดการทำออนไลน์การยิงแอดการทำแอดการทำคอนเทนต์ต่างๆในคอร์สนี้อย่างไม่มีกักเหมือนเคยทำมาอย่างไรจะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาสอนทุกๆท่านในคอร์สนี้เคยลองผิด ลองถูกแต่ในคอร์สนี้หมวนจะไม่นำสิ่งที่ตัวเองลองผิดจะบอกวิธีที่ถูกต้องกับทุกๆท่ทานเพื่อให้ทุกๆท่านได้สร้างอาชีพและรายได้โดยการเป็นครูสอนภาษาไทยยังไงทำให้ได้รายได้เดือนละมากกว่า1ล้านซื้อเถอะคะซื้อหลักสูตรหมวหนเถอะไม่ผิดหวัง <laughs> นี่ไม่ได้คุณออมไม่ช่วยขายของให้เลยหรอคะขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านยังไม่เห็นหลักสูตรของเราเลยวันนี้อ้อเหรอเห็นแล้วใจเดี๋ยวเห็นแล้วจะคือคุ้มค่ากับเวลาเราไปนั่งทําสื่อเองอ่ะมันมันยากอะเหมือนอ้อมรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะใช้เงินซื้อการประมวลความรู้แล้วก็ประสบการณ์15ปีของ Academy ของคุณออมอะซึ่งสำหรับอ้อมนะถูกมาก เออเพราะว่าเราซื้อการลองผิดลองถูกเราซื้อแค่ดูหนังสือเดี๋ยวถ้าทุกคนอ้อมคิดว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนเรียนจบจะได้เห็นหนังสือเนาะทั้ง4ี่เลเวลคือมันแบบมันจะมีรูปภาพมันจะอีพุอีปิมันจะแบบว่ามันจะมีความเล็กๆแล้วแล้วเด็กๆจำง่ายนะคะอ้อมตอนนี้อ้อมสอนมีลูกศิษย์คนหนึ่งกำลังจะจบเลเวลสแล้ว ก็มีถ้วยรางวัลด้วยโอ้ถ้วยรางวัลอยู่ผูอ้อมเล่นเล,เล่นใหญ่ค่ะเด็กจบเลเวลสี่นี่พูาอ้อมมีถ้วยรางวัลพ้ดีจะถามว่าคือโมไม่แน่ใจแต่ว่ามีแบบเคสที่แบบไม่ไม่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบว่าดูไบาอาจจะใช้ภาษาอาหรับอะไรอย่างเงี้ยเราคือเหมือนปัจจัยพวกนี้มันมันมีผลเยอะไหมแล้วเราเรามีวิธีในการแก้เบื้องต้นยังไงเวลาที่แบบ มันมีปัญหาคืออย่างที่นี่ก็คือบางคนก็คือเขาไม่พูดเขาไม่พูดอังกฤษเขาพูดแต่ไม่ฝรั่งเศสก็เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือมันก็อาจจะมีภาษาในการในในเบื้องต้นปัญหามากเวลาที่แบบเขายังไม่ได้ไทยเลยแล้วเขาอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเ,เคยเจอนะคะเคยเจอเด็กอาหรับสามคนก็บอกให้คุณแม่มานั่งแปลเลยค่ะก็คือ สามสี่คลาสแรกก็คือเป็นภาษาอังกฤษให้คุณแม่นั่งแปลคือเราพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณแม่นั่งแปลแปลไปลแปลมาคุณแม่เหนื่อยคุณแม่บอกเรียนเองเถอะลูกแล้วก็เรียนกันได้ <c oughs> <c oughs> เรียนได้ค่ะเพราะว่าคือดักหลักสูบกูหัวนะ่ะมันมีรูปภาพต่อให้ภาษาอะไรพอเขาเห็นรูปเราก็อ๋อกินข้าวโอเคเก๋วยเตี๋ยวโอเคอ,อ Good Good m o r n i n g good afternoon, สวัสดีตอนเช้าอะไรเงี้ยคือม,มันเข้าใจอะค่ะมันแล้วแต่เทคนิคของเราทีเนี้ย mm hmm. แต่ว่าอ้อมแนะนำว่าให้เป็นตัวตัวเองที่สุดนะคะคือไปดูตามครูคนอื่นได้เพื่อให้เป็นแนวทางเอ้ยเทคนิคนี้ดีเราเอามาสอนแต่ว่าให้ทุกคนใส่ความเป็นตัวเองไปอย่างครูอีบันเน้นเด็กส่วนใหญ่ตอนนี้ใช้สื่อคู่หัวนะคะสอนผู้ใหญ่สท่านก็รอดคุยคนญี่ปุ่นก็รอดนะ ไม่ใช่ว่าไม่รอดคนญี่ปุ่นก็ก็โอเคอายุที่แก่ที่สุดคือ55ปีโอก็ก็ยังรอดอย<ๆ>ู่เขาก็แจะจำภาพไปเรื่อยๆในสื่อคนญี่ปุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษน่ะไม่ได้เลยอันน Yet, ี้หนักหนักใจแต่ว่าบอกเขาว่าเราก็พลังบวกเข้าไปบอกว่าคุณจะได้เรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะไม่ใช่แค่คุณได้ญี่ปุ่นนะไม่ได้แค่คุณแบบ เนี่ยลูกคุณยังได้ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะเรียนกับของเราเนี่ยโอ้โงานนี้คือแบบดีเลยค่ะครูกลายเป็นแบบสามภาษาไปในตัวงานนี้ครัวแม่ก็เลยชอบเลยใหญ่แอดแวล u เนาะแอดแวล u ของเราเข้าไปเป็นมูลค่าผู้ปกครองดูอย่างอย่างอย่าลืมว่าเราใช้การอย่างเงี้ยค่ะเ surname อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็แปลเขาฟังกลายเป็นว่าเด็กก็ได้ภาษาอังกฤษไปด้วยอจำอันนี้นะ s u r n a m e อะไรอย่างเงี้ยก็จำไปนะ กลายเป็นว่าเขาก็เรียนภาษาอังกฤษไปกับเราด้วยพ่อแม่ก็ยิ่งแฮปปี้เลยว่าเออลูกเราได้ทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยทั้งอังกฤษโอ้โหเพอร์เฟกเลยงานนี้ก็ลเลยแบบกลายเป็นข้อข้อดีไปอีกอย่างหนึง่งไม่ได้แบบข้อเลวร้ายอะไรเลยแบบไม่มีปัญหาไม่มีแบบอุประสะปรรคอะคหากายปลายปเป็นอางนั้นแต่ว่าเราอาจจะต้องแปลให้เขาให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปสวัสดีค่ะ ชื่อหนิงนะคะนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเรียกว่าครูหนิงค่ะครูหนิงเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะทั้งเด็กที่โตในต่างประเทศนะคะหลักๆจะเป็นที่ประเทศอังกฤษคะ่ะอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะแล้วครูหนิงนี่สอนมาใช้หลักสูตรใช้หลักสูตร TSLTK ของเราอยู่เนาะ,ะใชกใช่ค่ะใช้แค่ไหนละคะใช้หลักสูตรของ p s l t k ใช้มา สองปีแล้วค่ะซื้อซื้อหลักสูตรของครูมวนกับคุณตุนเมื่อประมาณปีสองพันเป็นตอนตอนตอนมีโควิดอะคะ่ะซื้อหลักสูตรตอนตอนที่มีโควิดสองพนยี่สนะคะตอนเดือนสิงหาสอ2 0ันตอนนี้ก็ครบ2ปีแล้วค่ะอ่าก็ใช้หลักสูตรของ ไทยคิดมาตลอดเลยนะคะแบบเมื่อก่อนเป็นไทยคิดเนาะก่อนที่จะแบบมาเป็นใหญ่โตเป็น TSLTK ใช่ก็ซื้อกันตั้งแต่ตั้งแต่มีเรา仨สองคนสามคนแล้วตอนนี้ก็แบบมีเราเป็นร้อยคนแล้วนะคะก็แบบก <c oughs> ็ค่ะก็เติบโตไปเรื่อยๆถามว่าแฮปปี้ Happy กับหลักสูตรไหมแฮปปี้กับหลักสูตรมากค่ะแล้วด้วยความที่ครูมวลและคุณตุลมีการ พอล้ออัพอยู่ตลอดเวลาและหลักสูตรก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดสําหรับผู้เรียนและก็ผู้ปกครองค่ะใช่ได้ไหมคะตอนนี้มีนักเรียนประมาณกี่คนคะาตอนนี้ก็จากเริ่มที่เริ่มตอนซื้อหลักสูตรของไทยคิดมีนักเรียน8คนและทีนี้เอาหลักสูตรมาทําออนไลน์ก็เริ่มมีเป็น35คน43คน80คนตอนนี้ณนะปัจจุบันมีทั้งหมด162คนค่ะ แต่ไม่ได้สอนคนเดียวทั้งหมดนะคะก็มีทีมครูเข้ามาช่วยสอนด้วยแต่ทุกคนก็ใช้หลักสูตรเดียวกันค่ะเพื่อว่าจะเป็นจะง่ายนะคะในในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดหลักสูตรการเรียนการสอนคือนักเรียนของเราทั้ง162คนก็จะได้เรียนหลักสูตรเดียวกันในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มเดียวกันทั้งฟังพูดอ่านเขียนคือของเราก็จะใช้ของ Thai Kids Thai Kids อีกแล้ว TSLTK เป็นหลักนะคะ อสอนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยปะ่คะ,ะใช่ค่ะ,ะที่บ้านภาษาไทยของเราสอนทั้งเด็กและผู้ใหญ่แต่ว่าหลักๆจะสอนเด็กเป็นหลักค่ะหลักสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะหนึ่งใช้หลักสูตรของ TLTK สอนผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าจะต้องบอกก่อนว่าการสอนผู้ใหญ่อะคะ่ะ มันก็จะออกแนวที่จะคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมันคือคอนเทนต์คือผู้ใหญ่เขาก็จะแบบมีโครงสร้างอะไรของเขาเพราะมีเขาเกิดเกิดเกิดมานานแล้วเนาะก็จะมีประสบการณ์เยอะกว่าก็เอาหลักสูตรของเราไปปรับใช้อธิบายเพิ่มเติมแต่ถามว่าใช้หลักสูตรของ t s l t k สอนผู้ใหญ่ไหมใช้ค่ะขอบคุณคุณหนิงมากเลยค่ะ